เบลล่าราณีภูมิใจเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตได้รับพระราชเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุตดิเรกคุณาภรณ์ นางเอกสาวงดงามทั้งกายและใจเป็นนางเอกสายบุญเบลล่าราณีกับความภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติอันสูงสุดของชีวิต และวงตระกูลได้รับพระราชเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุตดิเรกคุณาภรณ์โดยเธอได้เขียนบอกเล่าไว้ว่า นับเป็นเกียรติอันสูงสุดอีกครั้งของชีวิตที่ได้รับพระราชทานเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุตดิเรกคุณาภรณ์ขอขอบพระคุณมูลนิธิรามาธิบดี ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับโอกาสในครั้งนี้นะคะ จะพอลำดับที่ 21 นางสาวราณีแคมเปญ ตามที่รับพระราชทานเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุตดิเรกคุณาภรณ์ตามประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ด้วยความเสียสละของท่านในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้ในกิจการมรดมทุนของมูลนิธิรามาธิบดีตามพันธกิจหลักเพื่อการสนับสนุนการดำเนินงานของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนั้น มูลนิธิรามาธิบดีขอแสดงความยินดีชื่นชมและยกย่องเชิดชูเกียรติท่านในฐานะบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติในการสนับสนุนการดำเนินงานด้านการแพทย์และการสาธารณสุข อันจะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนของประชาชนทั่วทั้งประเทศ คุณงามความดีในน้ำใจแห่งการให้ของท่านจะได้รับการจารึกไว้ตราบนานเท่านาน และส่งผลบุญให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากสัพพโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวงเจริญด้วยจตุรพิธพระชัยตลอดกาลนาน